สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แทงแมนทีวีวันนี้มาพบกันในแมตช์การปล้ำระหว่าง UNDERTAKER ปะทะเชนแม็กแมนนะครับผม ในศึกเลสเซอร์มาเนียนะครับ ในแมตช์การปล้ำ Hell in a Cell นะครับผมคู่นี้เคยเจอกันในเลสเซอร์มาเนียมาแล้วนะครับ ในแมตช์การปล้ำ Hell in a Cell เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละเลสเซอร์มาเนียนะครับผม นั่นเหตุการณ์นั้นย้อนกลับไปก็หลายปีอยู่นะ ครับ
What type of approach does a superstar need in order to win a matchup like this, Corey?
เอาละครับแล้วทั้งคู่ครับ เข้าใส่กันเชนแม็ก แมนครับเล่นงาน UNDERTAKER ก่อน
It's important to remember that you can't win a match like this on emotion alone.
จับ UNDERTAKER เอามาพิงกับเชือกครับผม
You have to devise a plan and execute it.
จับเทเกอร์มา พาดกับเชือกเส้น
Once locked in a cell, we've seen superstars embrace a new sadistic level of barbaric behavior.
2 แล้วใช้ เข่ายันไปที่ ท้ายทอยครับผม ต่ำกว่าท้ายทอยเล็กน้อยครับ แล้วจับ UNDERTAKER กดนะครับ
I agree, Byron, and it's all out of necessity.
กรรมการนับ 1เอ้ยยังไม่ได้ครับ ยังนับไม่ได้ 1 UNDERTAKER ทนได้สบายครับเพิ่งจะต้นแมตช์เองครับเชนจับเทเกอร์ลุกขึ้นมา
But Taker ain't
จับใส่ suplex ครับผม
Suplex, very effective.
เตะไปที่หลัง UNDERTAKER จับเทเกอร์ลุกขึ้นมาครับเชน ต่อยเอาเทเกอร์หลบได้ต่อยกลับครับผม DDT ครับผม จับเชนแม็กแมนลุกขึ้นมาครับ เสียบเข้าล็อก ยกครับผมจับยก suplex คืนบ้างครับผมเป็นที่ของ UNDERTAKER บ้างแล้ว จับกดเหมือนกันฮะกรรมการยังนับไม่ได้โอ้โหเชน kick out เร็วกว่าเทเกอร์ครับ เอาละครับเชนแม็กแมนจับเทเกอร์เหวี่ยงอาจ
Dangerous situation here, guys.
กับ turnbuckle ครับผม
Downright treacherous.
จับเทเกอร์ลุ กยกเข้าไปนั่ง
Hold on, guys.
ครับ
This isn't good.
จะจับขาพาดกับเชือก ต่อยหน้าเทเกอร์ไปทีหนึ่งครับ ขึ้นมาแล้วจับเทเกอร์เสียบเข้า ล็อก
If you're just tuning in,
แล้วยกใส่เป็น superplex ครับผม โอ้ UNDERTAKER เจ็บหลังฮะ
and here's a
จับกดฮะกรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวครับผม
more than that to keep him down.
ยังเร็วไปครับ เชนจับเทเกอร์
WWE fans can take literally seeing Shane McMahon right before their eyes.
เสียบล็อกคอมา แทงเข่าครับผม เทเกอร์ เอาคืนครับ
After that time, I'd say he's grown into one of the most respected leaders we've seen in quite some time.
จับเชนใส่ backbreaker ครับที่ ซี่โครงครับผม
And what would you expect?
จับเชนลุกขึ้นมา
Of course, Shane's an amazing leader.
ครับ ยกครับยกเชนมาใส่เป็น Fallaway Slam ครับผม
You guys are so cute.
กระทืบเอาเชนหลบได้ครับ ตามขึ้นมา
Reversal by Shane McMahon.
อย่างเร็วเชน reverse UNDERTAKER เข้ามุมครับผม แทงเข่าแทงเข่าเข่าขวา เข่าซ้าย เข่าขวา
The Muay Thai training really showing off here.
ควรกำปั้นนะเทเกอร์สุดเลย ยันที่หน้าอกเทเกอร์ครับยันยันยันกระทืบไปอีกหนึ่งทีครับผม จับเทเกอร์ลุกขึ้นมาครับ บิด กระโดดต่อยหน้าครับผม เอาเทเกอร์ลุกขึ้นมาแล้วโมโหเทเกอร์โมโหวิ่งไป clothesline ใส่เชนแม็กแมนหงายท้องนะฮะ
Brace for more.
จับแขนฟาดกับพื้นเวทีครับผม จับเชนลุกขึ้นมาครับเทเกอร์ เตะ
Slipping.
DDT อีกแล้วครับผม ทำยังไงต่อดีทิ้ง ศอกใส่เชน
Elbow drop right on point.
ครับ เชนโดนเล่นงานแล้วครับตอนนี้ เทเกอร์จับเชนลุกขึ้นมาครับ จับบิดแขนมาบิ
I think we know exactly where the dead man is headed.
ดแขนแล้วไต่ เชือกครับ ตายครับจะใส่ โอสคู
I bet he's going to the top rope, Byron.
ครับ โอสคู ครับจะใส่
The old familiar sight.
โอสคูทุบไปที่หัวไหล่เชนครับผม จับเชนลุกขึ้นมาถีบหน้าครับผม big boot หงายท้องฮะ จับเชนลุกขึ้นมาครับเตะเสียบเข้าล็อกเอาแล้วครับจะใส่ Last Ride ครับยกขึ้นมา
You might have to because
ใส่ Last Ride ได้ไหมครับ Last Ride ได้ครับผมจับกดเลยกรรมการนับ 1 2 ยังได้แค่2ฮะเชนยังทนได้อยู่ครับผม
Undertaker. Slip there, Being a sports entertainer for over
เทเกอร์จับ
25 years can take a toll on anybody's body, yet The Undertaker continues
เชนลุกขึ้นมาครับ เหวี่ยงเอาเชน reverse ได้ครับเทเกอร์ไปคาอยู่กับเชือกครับผม
to defy logic. Yeah, and he continues to silence any doubters.
เทเกอร์กลับเข้ามาแล้วเชนมัว แต่โชว์กำปั้งเอ้า
Shane will have asked, has The Undertaker lost his
กระโดด ศอกใส่เทเกอร์หงายท้อง
And that, guys, may be the most dangerous question to ask.
ได้ครับผม จับเทเกอร์ลุกขึ้นมาครับ
You'd be making a grave mistake to come at the dead man with
ยึบยึบยึ บยึบยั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 บ ต่อยหงายท้องฮะเทเกอร์หงายท้องจับกด
reckless. Here's Shane McMahon,
กรรมการนับ
and a quick cover.
1เอ้ยได้1แก่ๆครับผมเทเกอร์ยังทนได้
I guess you never know.
1 แก่ๆยังไม่2ฮะ จับเทเกอร์ลากมาครับเชน
Now,
เอา
Shane O'Mac putting his jiu-jitsu training to work.
ใส่ Hell Gate ฮะ triangle choke ฮะ triangle choke เทเกอร์จับเชน
And he escapes the submission. And good thing.
ยก
That could have been disastrous.
ทุ่มลงไปครับผมโอ้ย ยังทนได้ฮะ สุดเลยฮะเทเกอร์ อ้าวจะโดนเชนเล่นงานอีกจะผลักออกไปก่อนครับผม ตั้งหลักไม่ทันเอาจับกดเลยกรรมการนับ1 2 โอ้ยยังทนได้ครับผม
Frustration has to be mounting as he kicks out yet again.
มันจะไปได้ 3ได้ไง จับกดเอาดื้อๆนะฮะ เอาเตะเตะไม่โดนเทเกอร์จับเชนเหวี่ยงเด้งกับเชือกจับเชนยกแล้วแบกครับ
Taker has him up.
แบกเชน
Here we go.
ใส่เป็น Tombstone Piledriver ครับผมจับกดกรรมการนับ
Shane McMahon's chances just went from bad to worse.
กรรมการ 1 2เอ้ยยังทนได้นะเชน
Way too close.
ยังทนได้ UNDERTAKER ขอพลังแล้วขอพลังจากฟากฟ้าครับ จับเชนลุกขึ้นมาครับผม เหวี่ยงเชนไปเข้า turnbuckle ครับผม
Shane McMahon turns it around.
อุ้ย โยนเชนศอกสวน เอาเหวี่ยงเทเกอร์ไปกระโดดต่อยโอ้โห เทเกอร์ เล่นงานเชนไม่ได้นะครับเอาเชนจับเทเกอร์ลุกขึ้นมา ต่อยไปที่หน้าเทเกอร์ครับผมทุบไปที่หลัง แยบไปอีกหนึ่งทีครับผมเอาต่อยไม่โดน เอาเทเกอร์จะเล่นงานเอาเชนลบได้เตะไปที่ข้อพับ
And now Shane McMahon with the offense.
เตะไป ที่หลังขาครับผมข้อพับ แล้วต่อยเทเกอร์หงายท้องครับผม เกือบเจอเทเกอร์ใส่เป็น combo set ชุดใหญ่แล้วครับ อ้าวเทเกอร์ uppercut ไม่โดนเอาจะ uppercut อีกแต่ไม่ทันแล้วโดนเบียงเด้งเชือกกระโดดฟันศอกโอ้โหสวยงามมาก ไม่ใช่ฟันศอกเนี่ยกระโดดศอกเฉย จับเทเกอร์ล็อกต่อยโอ้ยหัวแตกก็เท
Headlock. Oh, cheap shot right above the eye.
เกอร์ หัวแตกแต่เสียดายภาคนี้ไม่ค่อยเห็นเลือดเอาทุบไปที่หลังเทเกอร์เวียงเทเกอร์ไป กระโดดถีบเทเกอร์หลบได้ครับผม
I gotta say, I'm impressed.
ต่อยหงายท้องนะ uppercut ครับผมไม่ได้ต่อยอะเทเกอร์ uppercut หงายเพื่อไปเลย จับเชนลุกขึ้นมาครับเทเกอร์
Nothing fancy here.
จับ ยก
Shane McMahon is looking very beat up right now.
backbreaker ไปครับผม backbreaker ไปอีกทีหนึ่งฮะ
He can't recover from a beating like this.
เอา เชนลุกขึ้นมา ลุกเร็วแต่เทเกอร์ไม่สนจับเชนหัน
Shane McMahon is in a predicament he can't buy his way out of here.
มาเอา ใส่ Dragon Sleep ครับผม Dragon Sleep มังกรหลับฮะ ใส่อุ้ยโดนต่อยโดนต่อยครับ
And he fights his way free.
เทเกอร์โดนต่อยครับผม
He's got to be working on instinct right now, Cole.
Dragon Sleep เชนยังไม่ยอม วิ่งไป clothesline ใส่เลยครับเทเกอร์ เทเกอร์ยังคนเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นะครับคุมเกมได้อยู่กระโดดเหยียบไปที่หน้าเชนครับกระทืบหน้านะครับ จับเชนลุกขึ้นมาต่อย ต่อย ต่อยเชนหงายท้องครับผม แล้วจับเชนลุกขึ้นมานั่งช้าๆครับ ถีบเอา เชนปัดขาปัดขาหลบได้ครับผมเชนลุกขึ้นมาแล้ว
Look at Shane McMahon here.
โอ้ยจะกระโดดฟันศอกเทเกอร์ก็หลบได้เหมือนกันครับ โอ้ยเทเกอร์เจ็บหัวแล้วกระทืบไปที่หลังเชน เสียดายภาคนี้ไม่ค่อยเห็นเลือดนะครับผมเอาจับเชนลุกขึ้นมาบีบคอจะใส่ chokeslam โดนเชนหักคอสวนครับผมเอาจับกดเลยกรรมการนับ1 2ยัง
And he manages to get the shoulder up.
ทนได้เทเกอร์
Wow.
โอ้โหยังทนได้เอามืดไฟมืด UNDERTAKER โผล่มาข้างหลังครับผม เจอพลังแฝงอะเทเกอร์ทุบไปที่หลัง ทุบไปที่หลังอีก ต่อย
To the body.
ต่อย รัวมา uppercut เชนหงายท้องครับผม จับเชนลุกขึ้นมาเทเกอร์ ยก
Fancy here.
backbreaker ครั้งที่3ในแมตช์นี้แล้วครับผม backbreaker แบบนี้ครั้งที่3นะครับเอาเทเกอร์เหนื่อย ชูกำปั้นขึ้นฟ้าครับ บอกว่าเฮียยังไหวอยู่เว้ย
Undertaker staring knives into his opponent.
ป๋ายังไหว ถึงเหนื่อยแต่ยังไหวยังหายใจทันจับเชนหันมาครับเทเกอร์ ใช้เท้ายันไปที่
Oh, look at this aggression in the corner.
ปลายขา ครับยัน
Yeah, put back the jaw.
ยันเข้าไปครับ
Feeling the wrath of the Phenom.
เชนล่วงแล้ว
He'll need to maintain that aggression.
จับขาเชนมา ยกทิ้งลงไปเลยครับผมเตะไปที่หน้าอีกที <laughs> ลุกขึ้นมานั่งจับเชนลุกขึ้นมาฮะเทเกอร์ บีบคอเอาไม้ฮะเมื่อกี้ไม่ได้เอาไม้ใส่ chokeslam ครับผม จับกดกรรมการนับ 1 2 3 เอ้าเชนเรียบร้อยเชนแพ้เลย UNDERTAKER ชนะเลยครับ โอ้โหแต่เหนื่อยเหมือนกันทั้งแมตช์นี้
Let's take a look at some of the action that proves Hell in a Cell is the most dangerous match in WWE.
เนี่ย จังหวะนี้ UNDERTAKER ใส่ Last Ride เชนไปครับผมจะเชนยังทนได้นะแล้วจังหวะนี้เชนแยบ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  ชกกำปั้นไปที่หน้าเทเกอร์หงายท้องฮะ ส่วนจังหวะนี้เทเกอร์ผลักเชนออกไปก่อนรีบจับกดเลย <laughs> กรรมการนับ1 2ก็ยังโอซานนับได้2นะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ครับเทเกอร์ใส่ Tombstone เชนฮะ จับกดกรรมการนับ1 2เชนยังทนได้ครับผม ผู้ชนะได้แก่ The UNDERTAKER ครับผม โอ้โห
He looked very impressive in that ring here tonight.
แล้ว ครับ ขอให้สนุกในการรับชมนะครับผมขอบคุณที่รับ
The prodigal son just let down the entire McMahon family with that one.
ชมนะ รับชมจน จบนี่จะขอบคุณมากเลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกด
We'll rebound, don't worry.
กระดิ่งชิงกระเบลแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ
And guys, that's exactly the type of action viewers come to expect here at Hell in a Cell.
อยาก ดูคู่ไหนแมตช์ใดบอกมาได้นะครับ ถ้าจัดได้จะจัดให้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ